สวัสดีค่ะง่ายๆสไตล์แป้นมาแล้วนะคะ วันนี้เป็นจะทำอะไรที่มันง่ายๆอีกแล้วนะคะ ง่ายๆ คือหัวหอมผัดไข่ ใส่ปูอัดค่ะ ผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กๆก็ชอบนะคะ เนี่ยค่ะ คือการที่จะให้เด็กๆนะคะ ได้กินหัวหอมค่ะ หัวหอมนี่เป็นอะไรที่ ถ้าเกิดทำไม่อร่อยนะคะ เด็กเขาจะไม่กินนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยเราจะทำให้เด็กๆกินนะคะ เราก็จะไปดูกันเลยค่ะว่าวิธีการทำเนี่ยมันทำกันยังไงค่ะ มากันเลยค่ะ ก่อนอื่นแรกนะคะ เราเปิดไฟค่ะ แล้วก็ ให้กระทะเขาร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทำให้กระทะเขาร้อน เอาน้ำมันเคลือบนะคะ น้ำมันนี่กระทะเขาจะมีน้ำนิดนึง น้ำมันก็จะมีน้ำนิดนึง กระเด็นนิดนึงนะคะ อันนี้ เสร็จแล้วก็นี่ค่ะ หัวหอมของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หัวหอมผัดให้สุกและเขาจะหวานนะคะ ถ้าเกิดเราหั่นผ่าครึ่งนะคะ มันก็จะกินง่ายอะค่ะ มันไม่ยาวเกินไป เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงให้หัวหอมเขาใสนะคะ พอใสแล้วเนี่ย มันจะนิ่มแล้วมันจะหวานเลยค่ะ เราเปิดไฟกลางๆไม่ต้องรีบนะคะ เราทำเรื่อยๆค่ะ พอหัวหอมเขาใส่แล้วนะคะ เราใส่ปูอัดลงไปเลยค่ะ เพราะปูอัดเนี่ยเขากินดิบก็ได้กินสุกก็ได้นะคะ เราก็ ไปคลุกเคล้าเลยค่ะ หัวหอมเขาหวานอยู่แล้วนะคะ เราแค่ใส่ น้ำมันหอยนะคะ ลงไปนิดนึง ให้เขามีความเค็มนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว เราตอกไข่กันเลยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากสีสวยนะคะ ให้ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดใครอยากให้มี แต่ว่าบ้านแป้นน่ะชอบกินน้ำมันหอยก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดบ้านไหนที่ไม่ชอบกินน้ำมันหอยก็ใส่แต่ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็รอไข่สุกค่ะ เราไม่เน้นความสวยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแผ่นไม่ได้ค่ะ <laughs> ถ้าเกิดหัวหอมผัดไข่ ถ้าเกิดใครอยากได้ไข่นิ่มนะคะ เท่านี้ก็สุกแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากให้ไข่สุกกว่านี้นะคะ ก็คั่วต่อไป <laughs> เนาะ โอเค เท่านี้แหละ ให้มันอยู่ทรงนิดนึง ถ้าเกิดใครจะใส่น้ำมันลงไปอีกหน่อยนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าแป้นขอไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาอะไม่ชอบมันนะคะ โอเค ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวแป้นจะขอชิมนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง กินปูอัดด้วย นี่ หวาน หวานหัวหอมมาก แล้วก็ไม่เค็มมากเกินไปนะคะ เด็กๆก็คงจะชอบเลยค่ะ แล้วก็จะบอกว่าเมนูนี้นะคะ สำหรับคนลดความอ้วนเนี่ยทำได้เลย เดี๋ยวแป้นขอเวลาไปเอาจานแป๊บนึง มาแล้วจาน รสชาตินะคะ ปูอัดนะคะ เหมือนปูจริงๆเลย รสชาติเหมือน ปูผัดไข่เลย <laughs> ต้องเคาะนิดนึงถึงจะอร่อย แม่บอก เสร็จแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ เมนูง่ายๆ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ เด็กๆก็ทานได้นะคะ และคนลดความอ้วนก็ทานได้นะคะ มีประโยชน์มากๆเลยเมนูนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ ให้ทุกคน มาลองกินหัวหอมกันดูค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีผักอะไรเนี่ย อยากให้แป้นทำอะไรอ่ะ เขียนมาให้แป้นดู และให้แป้นอ่านด้วยนะคะ ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้แป้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ